สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ไม่พูดพร่ำทำเพลงวันนี้เห็นกัน3คนเต็มๆแน่นจอไปหมดเลยวันนี้
ใครเนี่ยพี่อ๋อ โอ้นี้แขกรับเชิญเรา สุดยอดมากนะครับอืม
เฉพาะพิธีกร2คนปกติก็แน่นอยู่แล้ว วันนี้มา3ปลากระป๋องนะวันนี้
โอ้โห แน่นเลย
ก็บอลไทยสายดำครับวันนี้อยู่ในช่วงบรรยากาศของฟุตบอล
ครับ
AFF Suzuki ครับ
อืม
รอบรองชนะเลิศแล้วนะครับเพราะฉะนั้นไทยเจอเวียดนามเมื่อไหร่เนี่ยมันเป็นกระแส
อืม
เราจึง
ร้อน ร้อนแรงตั้งแต่ยังไม่ทันแข่งขัน
เอาอดีตนักฟุตบอลทีมชาติไทยที่ไปอยู่ในบรรยากาศความร้อนแรงแบบนี้เลยมาคุยกันว่าเฮ้ย ไทเกอร์คัพครั้งที่2
ร้อนมากเลยช่วงนั้นน่ะร้อนแรงอ่ะมันเป็นยังไง
1998 เราบอกเลยวันนี้มาล้างหน้าประวัติศาสตร์
ครับ
นะวันนี้เราเชิญซิกกล้วยครับโกวิทย์ ฝอยทอง อดีตวิงแบ็กทีมชาติไทยมาพูดคุยกันถึง เกมระหว่างทีมชาติไทยกับเวียดนามแต่ก่อนจะไปถึงวันนั้นซิกกล้วยสวัสดีอีกแล้ว
สวัสดีครับ
เดี๋ยวครั้งที่3เนี่ยเดี๋ยวจะเป็นไหว้พระแล้วนะ
ใช่ครับ
<laughs> นี่
ครับ
ซิกกล้วย
ครับผม
จับเข่าคุย
โอเคครับจับเข่า
จับเข่า
จับเข่าคุย
คุยครับ
นะวันนี้จะคุยว่า ไทยกับเวียดนามแมตช์ที่จะเจอกันเนี่ย ซิกกล้วยมองไงแต่ก่อนจะไปถึงตรงนั้น พูดถึงไทเกอร์คัพครั้งที่2ก่อน
ครับผม
ปีนั้น เราไป ก็หวังแชมป์แต่การเตรียมทีมวันนั้น มีปัญหาเยอะ
ใช่ครับ ก็ก่อนอื่นต้องขอบคุณรายการนะครับ ที่เชิญมาชำระประวัติศาสตร์นะครับ
เอามาเชือดเอามา
ครับ
โอเคครับเอามาเชื่อนะครับครับผม
เชือด
ก็ในส่วนของครั้งที่2ครับ ตอนนั้นเป็นไทเกอร์คัพอยู่ครับ ยังไม่ได้เปลี่ยนเป็นซูซูกิครับ
ครับ
ก็ในการเตรียมทีมทีมชาติไทยก็มันก็มีประเด็นหลากหลายนะครับ แต่ว่า
อืม
ก่อนที่เราจะไปเนี่ยคือในระดับอาเซียนด้วยกันเนี่ย
อืม
ทีมชาติไทยก็เป็นเต็งหนึ่งนะครับแต่ว่าเนื่องจากว่าต้องเดินทางไปแข่งที่เวียดนาม
ครับ อืม
นะครับ ก็ถูกคาดหวังไว้เยอะ แล้วก็ผลที่มันออกมาก็อย่างที่แฟนบอลชาวไทยทุกคนได้รับทราบนะครับ
อ่า
ซึ่งมันก็มีหลายๆเหตุการณ์นะครับที่เป็นประวัติศาสตร์
อืม
อาจจะเป็นประวัติศาสตร์ที่ไม่ควรจดจำสำหรับทีมชาติไทยแต่มันเป็น
เฮ้ย ทุกอย่างมันเป็นบทเรียนนะ
ประวัติศาสตร์สำหรับ นักฟุตบอลที่ได้ร่วมทีมในครั้งนั้นนะครับผมครับ
ครับ
ตั้งแต่เตรียมทีมเลยซิกล้วย มันมีตั้งแต่การเตรียมทีมว่าเฮ้ยระเบียบวินัย
ครับผม
ความเข้มข้นในตอนนั้นมันแตกต่างจากที่สมัยเราเตรียม
ครับครับ
ดรีมทีมเยอะเลย
ครับผมครับใช่ครับเนื่องจากว่าตอนนั้นทีมชาติเป็นชุดเหมือนจะว่าเป็นชุดรวมก็ว่าได้แต่ว่าหลักๆเลยก็จะเป็นทีมชาติชุดใหญ่นะครับแต่จะขาดไปในส่วนของที่ขาดไปก็จะเป็นคือซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมือง
อ่า ครับ อืม
ตะวันศรีปานดุสิตธวัชชัย
อืม
ผู้เล่นเหล่านี้ไม่ได้ไปร่วมทีมกับเรานะครับ
ครับ
แล้วก็ในส่วนตอนนั้นก็คือก็มีผู้จัดการทีมท่านเข้ามาใหม่คือท่านบิ๊กแป๊ะนะครับแล้วก็สตาฟโค้ชก็ทีมชุดใหม่
อืม
ซึ่งบรรยากาศมันก็เป็นเหมือน
อืม
ไม่ถึงกับเข้มเหมือนกับทีมนะครับ
อ่า
ก็เป็นการเตรียมทีมที่อาจจะไม่ได้ถึงกับเต็มร้อยแต่ว่าผู้เล่นที่ไปนั้นในฐานะที่ผมได้อยู่ใน10
อืม
20 คนก็ถือว่าเป็นชุดใหญ่นะครับขาดไปตัวหลักๆไม่กี่คนอย่างที่ผมกล่าวไปครับผม
อืม ก็สมัยก่อนเนี่ยพี่แป๊ะธีรชัยวุฒิธรรม
ครับผม
ก็ถือว่ากลับเข้าสู่วงการฟุตบอลช่วงนั้นอีกครั้งหนึ่งหลังจากแกห่างเหินไปสักพักขณะที่โค้ชใหญ่ก็จะเป็นพี่เฮง
อีกครั้ง ครับ
พี่เฮงวิทยาลอกุลใช่ครับ
วิทยาเลากุลก็เพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
ญี่ปุ่น
ครับผมครับ
ใช่ไหม ก็มาทำธนาคารกรุงเทพได้แชมป์ฟุตบอลไทยลีกครั้งที่1 2539 พอมา
ครับ
98 ก็ 4-1
ใช่ครับปี41
ใช่ไหม ก็ก้าวมาทำทีมชาติไทยชุดใหญ่ตอนนั้นปัญหาของการเตรียมทีมพอเตรียมไปคนนั้นคนนี้ถอน
ครับก็มีผลนะครับหลังจากที่ตัวหลักๆได้เตรียมพร้อมคิดว่าจะเดินทางไปแล้วแต่ว่ามันก็มีช่วงนั้นก็มีอาจจะมีถอนตัวไปบ้างนะครับด้วยสาเหตุหลายๆประการอย่างเช่นอาจจะมีอาการบาดเจ็บหรือว่าอาจจะขอพักอะไรอย่างเงี้ยครับ
มันส่งผล อืม อ่า ครับ เออ
เราก็ได้นักฟุตบอลมาชุดหนึ่ง
เขาบอกว่า มันถอนตัวกันเพราะถูกก้อนผมจริงไหม
ตอนนั้นบิ๊กแป๊ะครับคือเนื่องจากว่าแกอาจจะต้องการให้นักฟุตบอลชุดนี้ครับเป็นแบบอย่างที่เหมือนกับทีมคือใช้ระเบียบวินัยเป็นตัวตั้งอะไรครับมันก็มีพี่ๆนักบอลหรือว่าเพื่อนๆบางคนอาจจะ
อืม เออ เสียดายผมอ่ะ
ไม่ได้ อาจจะไม่ได้ถึงขนาดต้องโกนผมต้องอะไรแต่ว่าก็อยากให้ทุกคนได้แบบ
เออ
เป็นตัวอย่างนะครับคือตัดผมให้มันเรียบร้อยไม่ถึงกับต้องโกนอะไรเลยครับ
เออ สไตล์แกไงพี่แป๊ะเขาก็ชอบผมสั้นไงอ่า
ใช่ครับสไตล์บิ๊กแป๊ะจะเป็นอย่างนั้นชอบให้มันเป็นแบบเหมือนเป็น ตัวอย่างหน่อยนึงไม่ต้องไปไว้ผมรุงรังอะไรเงี้ย
ชุดนั้นต้องปกตั้งไหมปกตั้งไหม
ไม่ถึงขนาดนั้นครับแต่ว่าก็อยู่ในเรื่องของระเบียบวินัยเป็นตัวตั้งนะครับที่
อืม อืมอืมอืม
แนวของผู้จัดการทีมตอนนั้นนะครับผมครับ
ครับ ทีนี้โจ
ครับ
เข้าประเด็นเลยเรื่องนั้นไปเลย
อืม เฮ้ยจะดีเหรอพี่
ครับ
เอาดิเรื่องรอบรองไปเลยประเด็นนั้นเลยเอ้ยไม่ใช่รอบรองดิ
นัดสุดท้ายของรอบ
อ่
เออ
แรกครับพี่กล้วย
าครับผมครับคือนัดสุดท้ายของรอบแรกที่เราเจอกับอินโดนะครับเนื่องจากว่ามันมีผลคือรอบแรกเราไปเสมอพม่าแล้วเรามาชนะฟิลิปปินส์
อืมอืม อืม
ครับ
คราวนี้มันก็เลยมีผลกับเราเหมือนกันว่าเราเล่นเสมอแล้วก็เข้ารอบ
อืม
อ่า
แล้วก็อีกส่วนหนึงก็คือถ้าเราแพ้เกิดสมมุติว่าเราแพ้แล้วพม่าไปยิงฟิลิปปินส์เยอะๆ
อืม
เออ
มันก็จะทำให้เราตกรอบเหมือนกันนะครับ
อ่า
ครับ
คราวนี้ในบรรยากาศวันนั้นก็คือเราก็ประชุมทีมนะครับในบรรยากาศของเจออินโดก่อนเกม
ก่อนเกมเลยเอาก่อนเกมเลยว่าสั่งกันไหม
ก็ประชุมสั่ง คือ มีผู้ใหญ่นะครับมีผู้ใหญ่โทรมาว่าถ้าเกิดว่าเรา
อืม
ผ่อนได้หมายความว่าเรา save ตัวไม่ต้องเดินทางเนื่องจากว่ามันมีเหตุผลหลายประการคือถ้าเกิดว่าเราเป็นที่หนึ่งในสาย
อืม อ่า
เนื่องจากสายนู้นมันก็เกิดพลิกล็อกขึ้นมาคือเวียดนามเป็นที่สองในสาย
อ่า
แล้วเราต้องเดินทางด้วยการที่เราต้องเดินทางมันมีสามส่วนด้วยกันคือนั่งเครื่องบิน1ชั่วโมงกว่าๆกับ2ชั่วโมง
อ่า
อืม
อืม
แล้วส่วนที่สองคือเรานั่งรถบัส
เออ
มันก็ประมาณเกือบ40ชั่วโมงนะครับแล้วก็นั่งรถไฟ
ฮะ 40
เดี๋ยว
ใช่ครับ
40
ใช่ครับ
เดี๋ยวนะครับ
มัน
เฮ้ย
แข่งที่ไหนนะพี่แข่งกับอินโดที่ไหน
เดินทางไกล แข่งที่เมืองหนึ่งที่โฮจิมินห์ใช่ครับต้อง
โฮ จิมินห์ แล้วต้องไปเตะกับเวียดนามที่ไหนนะครับ
แล้วก็
ไปเตะเวียดนามที่ฮานอย
โอ้
โอ้โห
นะครับระยะเวลาเดินทางมันใช่
เหนือลงใต้เลย
ใช่เหนือลงใต้ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
อืม
มัน
แล้วก็
มันก็เป็นบรรยากาศที่แบบผู้ใหญ่ท่านก็เลยบอกว่าเป็นห่วงด้วยว่าแต่ในความเป็นจริงของนักบอลก็คือว่าเราก็พร้อมแหละเราก็ดูสถานการณ์แต่ว่าในทางที่ผู้ใหญ่ประชุมทีมซึ่งก็มีประชุมกันก่อนที่จะแข่งครับก็มีการ
อืม อืม ครับ
ครับ
คุยกันเรียบร้อยว่าเราจะเอายังไงก็เราก็จัดตัวผู้เล่นไปปกติครับในบรรยากาศวันนั้นก็อย่างที่เป็นข่าวว่ามีการพูดถึงเรื่องล้มบอลเรื่องอะไรไม่มีครับผมกล้ายืนยันได้ว่า
อืม จริงๆเนี่ยเราก็กำลังจะถามว่าเนี่ย
ผมเนี่ย อยู่ในห้องประชุม
อืม
นะครับแล้วก็มีสั่งมาเหมือนกันว่าเราเดินทางมันใช้เวลายังไงถ้านั่งเครื่องบินเราต้องเสียคอสไปเท่าไหร่อะไรเงี้ยครับ
ครับ
อืมอืม
แล้วก็ ถ้าเป็นไปได้เขาจะให้เรานั่งเครื่องไหมอะไรเงี้ยครับก็มีการคุยกันครับผม
ถามนี่หน่อยถามขัดนิดนึง
อืม
ตอนนั้นน่ะ คุยกันไว้ไหมว่าเฮ้ยถ้าเข้าแบบนี้ ตัดสินใจยังว่าจะนั่งเครื่องนั่งรถหรือลงเรือเอ้ยไม่ใช่ดิรถไฟ
ตอน รถไฟครับคือตอนนั้นยังไม่ตัดสินใจแต่ว่าเป็นไปได้ว่าผู้ใหญ่ว่าถ้าสมมุติมันเกิด
เออ อืมอืม อืม
เหตุสุดวิสัยจริงๆผมคิดว่าระดับประเทศเนาะก็คงจะต้องนั่งเครื่องบินนั่นแหละครับ
อ่า ครับ
ครับ
ครับผมครับแต่ระยะเวลาในการต้องมาเตรียมทีมอะไรเราต้องไปอีกเมืองนึงอะไรเงี้ยครับก็มีเวลาเตรียมตัวน้อย
อ่า ก็ต้องไปไปมามาอืม
ซึ่งเวียดนามเขาก็จัดโปรแกรมไว้อย่างนั้นจริงๆครับผมครับ
อืม ผมว่าเวียดนามเนี่ย ผมว่าเขาวางแล้วนะ
ครับ
คือเขารู้ไงว่า ทัวร์นาเมนต์เนี่ย รอบแรก
อืม
ฉันต้องเป็นที่สองเพราะฉันจะได้อยู่ที่เดิมถูกไหม
ชี้ใช่ไม่ต้องเดินทาง
ใช่ครับ
ที่หนึ่งกลายเป็น มันแปลกมาแต่ตั้งแต่แบบนี้แล้วว่าที่หนึ่งของแต่ละสายทำไมต้องเดินทาง
มีกลิ่น
เออ
ใช่ไหมพี่
ครับ
เขาถึงบอกว่าเฮ้ยทัวร์นาเมนต์เนี่ย
อืม
มันไม่ชอบมาพากลตั้งแต่เริ่มต้นโปรแกรมการแข่งขันแล้วแล้วก็อย่างที่บอกว่า
ใช่
มีใบสั่งหรือเปล่า
อืม ตำรวจนะพี่
อะ แหม
<laughs> เห็นพูดใบสั่งนี่ผมตกใจเลยนะว่าตำรวจ
แหม เดี๋ยวนี้มุกเยอะจริงๆตั้งแต่ร้านสะดวกซื้อเนี่ย ก็ ถามจริงๆเลย
อ่า
วันที่เจออินโด ทุกคนบอกเลยว่า ต้องแพ้ ใช่ไหมเพื่อจะอยู่เฮ้ยไม่ใช่ดิต้องอย่างน้อยแค่เสมอเพื่ออยู่ที่เดิม
อย่างน้อยเสมอครับ ใช่ครับ
เออ ตรงนั้นพอลงไปในสนามเนี่ย
คือจริงๆจัดตัวผู้เล่นก็จัดเป็น11ตัวแรกเลยนะครับเพราะว่าผมก็เป็น11ตัวแรกตั้งแต่
อ่า ครับครับอืม
แมตช์แรกแล้ว เราก็จัดลงไปตามที่เราคิดว่าเราก็ safe ไป
อืม
ครับก็ไม่ถึงขนาดว่า ไปเอา 100% อะไรเงี้ยแต่ว่าด้วยความเป็นนักฟุตบอลทีมชาตินะครับ
อ่าอ่า
ครับ
เวลาเราลงไป คือด้วยเหตุผลหลายอย่างคือพอเราลงไปเล่นเนี่ยอินโดเขาก็เอาจริง
อืม
เออ
เอาจริงเลยครับยิงนำเราไปก่อนด้วยนะครับอินโดครับ
ครับ
อ่า
แล้วเราก็ทั้งผู้เล่นผู้เราไม่ไหวเพราะว่าถ้าเกิดเราแพ้
เออมีสิทธิ์ตกรอบ
อย่างที่ผมบอกเรามีสิทธิ์ตกรอบนะครับ
อืม
อ่า
บางทีแฟนบอลชาวไทยอาจจะยังไม่รู้ว่าเราแพ้เราตกรอบ
ครับ
อืม
ถ้าเราเกิดว่าลูกได้เสียเราน้อยกว่าพม่า
อืมอืม
อืม
ครับเราก็เล่นไปเต็มที่เลยพอเล่นไปเต็มที่ทุกคนก็
อืม
โอเค ยิงได้ยิงครับก็บอกตอนทุกคนสตาฟโค้ชอะไรก็โอเคเราก็เต็มที่ไป
เออ เออ เออเห็นมันมาเต็มที่แล้วช่วงแรก
เห็นมาเต็มที่เราก็ต้องเต็มที่ใช่ครับเพราะเราก็ไม่รู้ว่าอินโดเขาวางแผนมายังไงนะครับ
เออ เออ
ด้วยบรรยากาศมันก็ไปพอหลังจากนั้นเสร็จเราก็โดนยิงนำไป
อืม
1-0
อืม
แล้วก็มาตีเสมอครับอย่างที่มีภาพมีอะไรเงี้ยเราตีเสมอ
อืม อ่า
แล้วเสมอเสร็จเขานำไปอีก
อืม
แล้วเราก็มาตีเสมอ
อ่า
แล้วมันใกล้ๆหมดเวลาครับ
เออ
ก็อยู่ๆแล้วคือผมก็ไม่คาดคิดนะครับมันก็เกิดอย่าง
เกิด เกิดอะไรขึ้นพี่กล้วย
ประวัติศาสตร์ครับก็คือว่า
ช็อกไหมช็อกไหม
ช็อกไหม
ช็อกครับเพราะว่าตอนอินโด ยิงเข้าประตูตัวเองเนี่ยผมก็ไม่คาดคิดเพราะว่าผมไม่คิดว่าเขาจะทำอย่างนั้นนะครับ
เออ
ด้วยเราก็ไม่เคยคิดเลยว่าในฟุตบอลระดับประเทศอะไรเงี้ย
เออ มันจะทำกันได้
ซึ่งเป็นตัวแทนของประเทศตัวเองเนี่ยมา
อืม
จะยิงเข้าประตูตัวเองครับมันก็เกิดเหตุการณ์อย่างนั้นพอมีจุดหนึ่งครับเอาบอลมาเขี่ย
ครับ เออ
อืม
พี่โย่งวรวุฒินะครับเขาก็พูดตลกว่า
เออ
เว้ยเอาบอลมาเคลียร์รีบเคลียร์เลยอะไรอย่างเงี้ยครับก็เหมือนกับว่า
เออ ไม่
เราอยากจะเฮ้ยกลับมายิงของเราหรือเปล่าซึ่งไม่ใช่เป็นมุกของพี่โย่งเขาแซวกัน
อ๋อ
เออ
เล่นนะครับเราก็พอหลังจากที่เล่นไปจริงๆผมว่าวันนั้นอ่ะจริงๆเราเต็มที่ครับแต่เพียงด้วยเหตุผลของสิ่งที่อินโดเขาทำเราก็ไม่ได้ไปว่ากล่าวอะไรเขาเพราะว่าฟุตบอลมันเป็นอย่างนั้นนะครับ
อืม
มันเป็นทิศทางเขา
ก็เหตุการณ์ใช่ครับ
ไม่ถามมันได้หน่อย
ครับผม
พออินโดมันยิงตุ้มเข้าประตูตัวเอง เราตกใจขนาดว่าจะไปเอาบอลมาเขี่ยเล่นอ่ะ
ใช่ครับพี่โย่งเป็นคนแรกครับที่บอกไปเอาบอลกลับมาผมก็งงว่าทำไมพี่โย่งต้องไปรีบไปเอาบอลกลับมา
ใช่ไหม เออเพราะเราเป็นคน
เพราะจริงๆแล้ว
เพราะว่าจริงๆแล้ว
ได้
อินโดต้องเอามาเคลียร์นะ
คือเรา อินโดต้องรีบเอาบอลมาเขี่ยครับอย่าง
อ่า
เออ
เออ
ผมก็หัวเราะกับพี่โย่งเหมือนกันว่าพี่โย่งเรานำไป 3-2 เราทำไมต้องรีบแทนที่จะอินโดเขาก็เฉยครับ
เออ
ก็บรรยากาศมันก็
คุยกันไหมว่าเฮ้ยเขี่ยเสร็จปุ๊บเดี๋ยวแย่งบอลกลับมาจะมายิงตัวเองมั่ง
คุยครับ ครับ ก็คงไม่มีครับ
ไม่ได้พูดถึงเลยใช่ไหม
บอลไทยยังไม่ได้พูดถึงแค่งง
อ่า
เออ
เฉยๆว่าทุกคนอยู่ในเหตุการณ์ว่าเราไม่เคยคาดคิดว่าอินโดจะหันไปแล้วก็ไป
อืมอืม อ๋อ อ่าสอยซะ
ต่อบอลไปมาแล้วก็ ยิงสวยด้วยครับ
เออ
พี่กล้วยครับ
ครับผม
ภาพวันนั้นเนี่ยอยากให้ย้อน ความทรงจำหน่อย
อืม
ครับ
พอ2-2แล้วเนี่ย ก่อนที่อินโดมันจะยิงประตูตัวเองเนี่ยมันจุดเริ่มต้นมันไปไงไปไงมัน
อ่า
คือจริงๆทีแรกเลยเราก็คิดว่า
เซตบอลหรือเข้าไปยังไง
2-2 เขาก็คงจะพอใจเพราะว่ามันใกล้จะหมดเวลาแล้วครับ
อืม
อ่า
เขาก็เซตบอลไปปกติเราก็คิดว่าเขาก็เซตไปเซตมาคงไม่มีอะไรคงคิดว่าหมดเวลาไป
อยู่ในกรอบใช่ไหม เออ อืม
เพราะไหนๆก็ฟุตบอลมันหนีกันไม่ได้แล้วครับจะไม่ว่าจะเจอรอบรองหรือรอบชิง
ครับ
อืมอืม
อะไรเงี้ยครับ
ครับ
ผมก็คิดอย่างนั้นนะครับทุกคน
อืม
อืม
ก็คงคิดไม่มีใครคาดคิดผมว่าทั่วโลกครับถ้าได้ดูแมตช์นั้นคงไม่มีใครคาดคิด
อ่า
พอมันมีจังหวะหนึ่งผมก็สังเกตคือผมเปิดว่าผมผิดสังเกตมันก็ว่าเอ๊ะทำไมมันเซตไปเซตมาแบบอยู่ตรงนั้นแล้ว
หน้าประตู
อยู่ปากประตู
ใช่
ใช่ไหม
อย่างเดียวเลยอืม
ใช่ใช่ครับหน้าประตูอย่างเดียวไม่ออกข้างไม่อะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
มันก็เลยเกิดอย่างที่แฟนบอลชาวไทยได้เห็นนะครับว่าเปี้ยงเดียว เราก็งงกันทั้งสนามครับผม
ไม่ใช่งงงทั้งสนาม
งงงง งงกันหมด
คนดูถ่ายทอดสดอยู่บ้าน
ใช่ครับ
ยังงงเลย
ผมก็คิดว่าแม้แต่แฟนบอลชาวอินโดนีเซียเองเขาก็คงงงเหมือนกันนะครับว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้ยังไงแต่ว่าก็ถือเป็นประวัติศาสตร์ครับ
เออ อืม แต่ก็ อืม
ครับผมครับ
แต่ว่าวันนั้นก็ไม่มี บทลงโทษอะไรตามมานะ
ครับ
เพราะว่ามันก็ถือว่า เป็นอุบัติเหตุทางวงการฟุตบอล
ครับ
อาจจะไม่ใช่ ไม่ได้รับบทลงโทษโดยตรงจากฝ่ายจัดแต่ว่าอินโดเนี่ยเหมือนโดนมนต์สะกดนะมนต์ดำ
อืม ครับ อืม
เพราะว่าตั้งแต่นั้นมาอินโดเข้าชิงเนี่ย
อ่า
ไม่เคยได้แชมป์เลยนะครับ
เออเป็นรองแชมป์ถึง 5สมัยมากที่สุด
ใช่เป็นรองแชมป์ถึง 5 ครั้ง
อืม
อาจจะโดนมนต์ดำจากครั้งนั้นก็ได้พี่ยิงประตูตัวเองไง
เออ ซิกล้วยเสกเอาไว้ <laughs> ซิกล้วยเป็นคนเล่นของ
ผมจำได้ว่าตอนกลับมาที่โรงแรมนะครับหลังจากแข่งเสร็จนี่ผมก็เห็นสีหน้าของเพื่อนอินโดนีเซียซึ่งก็สนิทกันนะครับ
เออ อืม
ครับ
อืม
เขาก็คงจะมีความรู้สึกเหมือนกันว่าสิ่งที่เขาทำไปมันก็อาจจะเป็นสิ่งที่นักฟุตบอลคนหนึ่งนะครับมีประวัติไม่ดีกับตัวเองซึ่งมันเป็นตัวแทนของประเทศอะไรเงี้ยครับ
อ่า เออเออติดไปทั้ง
ครับ
เราก็ติดไปทั้งชีวิตนะครับมันก็เลยทำให้วงการฟุตบอลอาเซียนตอนนั้น
ชีวิตอืมอืมอืม
มันโดนข้อครหาเหมือนกันนะครับ
อืม
อ่า
ครับผม
จบแมตช์นั้น
อืม
ทีนี้ต้องมาเข้าประเด็นว่าสรุปสุดท้ายเดินทางกันยังไง
เดินทางโดยเครื่องบิน
อ่า
สรุปครับเราก็เดินทางไปที่เวียดนามนะครับไปเจอเขารอบ
ครับ
ไปที่
รอง
ไปที่
ฮานอย
ที่ฮานอยใช่ครับ
ฮานอย
อ่า
แล้วก็คนดูเต็มสนามเหมือนกับบอลไทยตอนคิงคัพผมจำได้บรรยากาศคล้ายๆกัน
อืมอืม อ่าอ่า
ทั้งข้างนอกข้างในซึ่งก็เข้าไม่ได้สนามแตกเหมือนกันครับก่อนจะเข้าไป
สนามแตกเลยอืม
จะเข้าไปในสนามก็มีการประกาศรายชื่ออะไรเงี้ย ทั้งส้มทั้ง สารพัดนะครับก็
ของฝาก
ของฝากมาหาเราเหมือนกัน
เอามาให้กิน
<laughs> ของฝากมาให้
ใช่ครับ
เอามาให้
กิน
แฟนบอลจริงๆผมไปอ่านข่าวแล้วก็ไปเพิ่มว่าผมมีพี่คนหนึ่งที่ทำงานที่นู่นเป็นคนไทยเนี่ยครับ
กิน อืมอืม
ครับ
เขาก็พูดให้ฟังว่าจริงๆแฟนบอลเวียดนามเนี่ยเขาน่ารักครับเพราะว่าเขาจริงๆเขาเชียร์ทีมไทยนะครับแต่ด้วยเนื่องจากว่ามันเกิดเหตุการณ์อย่างนั้นเขาก็เลยมีแฟนบอลอาจจะมีแฟนบอลอีกกลุ่มหนึ่ง
ครับ อ่า อืม
ที่อาจจะแบบมาเหมือนกับว่าไม่พอใจอะไรเงี้ยครับก็มาทำแต่ว่าก็มีอีกกลุ่มหนึ่งที่เขากำลังให้กำลังใจอยู่เนื่องจากว่า
อ่า
อ่า
วันนั้น เขาคาดหวังว่าคู่นี้น่าจะเป็นคู่ชิงโดยซ้ำไปครับแต่เผอิญว่ามาเจอกันรอบรองก่อนครับผมครับ
อืม ก็ มีบูชายงบูชายันอะไรก่อนเข้าสนามไหมมีแบบตัดไม้ข่มนามเราไหม
ก็ไม่มีครับมีแต่ของฝากมาสำหรับนักบอลไทยนี่แหละครับผมก็เกือบโดนเหมือนกันครับ
ฝากแบบไม่ได้
ผมจำได้ว่าพี่จ๊บสุรชัยนี่โดนเหมือนส้มโอครับพี่จ๊บ
เต็มใจ โอ้
โอ้
ใช่ครับจริงๆครับพี่ก็เขามีปลามานี่เผอิญว่าเรากำลังจะเข้า
โดนไปที่ไหน
อ่า
ไปในสนามครับ
เป็นทางเดินที่เข้าสนาม
เออ
ใช่ใช่ของเดิน
เนี่ยลงจากรถบัสใช่
เออ
ที่ใช่ใช่ครับก็เดินเข้ามาก็มีมาแล้วก็
ไหมครับ ครับ อืม
เฉยๆเพราะว่าจริงๆเขาเคยเจอจากอินโดอยู่แล้วสมัยไปเล่นที่อินโดครับผมครับ
อืม อินโดนี่ก็
ก็ลูกหินปัสสาวะบ้างอะไรเงี้ยครับก็เป็นเรื่องปกติครับ
ถุงปัสสาวะ อ่า อ่า
แล้วก็ผ่านเหตุการณ์นั้นมาแต่ว่าพอบรรยากาศในสนามก็เขาก็ข้างทีมชาติที่ทีมชาติของเขาด้วย
อืมอืม อืมอืม
นอกเหนือจากนั้นก็ยังเชียร์ไทยอยู่แต่ว่าก็มีส่วนหนึ่งที่อยากให้ ทีมเขาชนะครับผมครับ
เออ แมตช์นั้นแพ้ 3-0
เราก็แพ้3-0ครับ
มันเกิดอะไรขึ้นแมตช์นั้นมันเหมือนแบบเราตื้อทุกคนบอกว่าเนี่ย
คือ มันเหมือนผมว่า
ในข่าวนะในข่าวก่อนนะบอกว่า
ครับผม
เราเดินทางมายาวนาน
ล้า
นักฟุตบอลล้า
อืม
ฮึดไม่ขึ้น
ครับ คือส่วนหนึ่งผมว่ามันเกิดจากบรรยากาศวันที่เรามีปัญหากับอินโดแล้วเราเดินทางผมว่าเรื่องเดินทางเนี่ยก็เป็นอีกปัจจัยนิดนึงแต่ว่าสำหรับนักฟุตบอลมันคงไม่ถึงขนาดนั้นนะครับ
อืม มันเตะเสร็จปุ๊บเดินทางเลยไหมหรือว่า
ใช่ครับมันเดิน ใช่ครับเดินทางเลยเตะเสร็จก็อยู่แล้วก็เดินทางไปที่ฮานอยเลยแล้วก็เรามีเวลาพักแค่วันเดียวนะครับแล้วความรู้สึกของผมเพราะว่าเนื่องจากสื่อมันออกเยอะ
อืม อ่า อืมอืม
ไม่ว่าจะเป็นสื่อนอกสื่อในครับมันตี
ครับ
ครับ
ข่าวเรื่องว่าอินโดกับไทยมีอะไรเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
มันก็เลยเป็นปัญหากับนักบอลเหมือนกัน
อืม
นะครับที่ลงไปเล่นแล้วก็หลังจากนั้น พอเล่นไปมันก็จริงๆเกมมันสูสีกัน
อืม
นะครับแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะตื้อๆไปหน่อยนึง
อ่า
เราก็โดนเขายิงไปเบื้องต้นเนี่ยโดนยิงไป1ลูก2ลูกเราก็แบบแทบจะนั่นแล้ว
อืม
ก็ถือว่าเป็นบรรยากาศที่มันไม่น่าเกิดขึ้นครับผมครับ
อืม ประเด็นเลย พอแพ้เวียดนาม3-0คุณโจ
ครับครับ
ล้มบอล
อืม มีข่าวมาอีก
มีไหม เพราะว่าวันนั้นในเมืองไทยนะผมบอกเลยผมก็นั่งทำข่าวอยู่
ครับ
อืม
ไม่ได้ไปเวียดนามด้วย มีโทรศัพท์สั่งจากกรุงเทพไปที่เวียดนามว่านัดนี้3เม็ด
อืม
แล้วมันออกมาสกอร์ตรงเป๊ะ
อืม
ก็จริงๆเราเช็คข่าวนะครับว่าทำไมมันมีข่าวว่าเราล้มบอลนะครับซึ่งนักฟุตบอลผมกล้าพูดได้เลยนะครับในฐานะนักฟุตบอลทีมชาติไทยว่า
อืม อ่า อ่า
เราแพ้เขาเนี่ยเราไม่มีใบสั่งไม่มีอะไรเพราะว่า
แพ้จริง
แพ้จริง
อ่า
ต้องยอมรับว่าตอนนั้นเวียดนามเขากำลังขึ้นมาเหมือนกันเขาก็มีตัวดีๆเยอะนะครับ
อืมอืมครับ
แล้วก็วันอย่างที่ผมบอกบรรยากาศมันเอื้อกับเขาด้วย
อืม
อ่า
มันทั้งแรงจูงใจทั้งความฮึกเหิมอะไรแล้วเราลงไปเนี่ยไม่ใช่ว่าเราจัดตัวแบบเหมือนกับว่าเราจะล้มบอลไม่ใช่ครับ
อืมอืม
อืม
มีข่าวมาจริงๆผมก็เช็คข่าวเหมือนกันว่าทำไมมันมีข่าวออกไปก่อน
อ่า
ครับ
ว่ามันมีกลิ่นตุๆเกี่ยวกับเรื่องล้มบอลซึ่งสมัยที่ผมเล่นมันก็มีข่าวอย่างนี้มาเยอะอยู่แล้วเรื่องล้มบอล
ครับ อืม ใช่ใช่ใช่เยอะมากสมัยก่อนครับ
ครับแต่ผมก็ต้องบอกด้วยความสัตย์จริงว่าผมบอกได้เลยว่านักฟุตบอลทุกคนนะครับ
อืม
ไม่ได้มีใบสั่งเรื่องการล้มบอลครับเราแพ้กีฬามันมีแพ้มีชนะ
อ่า อืม
มันก็ต้องยอมรับนะครับครับผม
อ่านี่ก็มา
ครับผม
ชำระประวัติศาสตร์ให้
ครับผม
อืม
ฟังกันแบบตัวเป็นๆคนที่อยู่ในเหตุการณ์จริงวันนั้นต้องบอกว่าเกือบไม่ได้กลับบ้าน
พี่อ๋อพูดถูกเลย
เป็นยังไงครับบรรยากาศพอขึ้น
บรรยากาศ หลังจากที่เราแพ้แล้วก็เราก็เปลี่ยนเสื้อผ้าเพื่อจะเดินทางกลับซึ่ง
ที่แพ้ไปแล้วอืม
อืม
ที่พักกับโรงแรมนี่ห่างกันประมาณไม่เกิน5นาทีเพราะว่ามีรถนำ
เออ อืม
ครับ
นะครับมีรถตำรวจรถทหารนำเลยครับแต่เชื่อไหมว่าผมใช้เวลาเดินทางทั้งกลุ่มเลยเนี่ยทั้งพี่ๆนักข่าวซึ่งพี่ๆนักข่าวเขาจะอยู่ในเหตุการณ์
อืม อ่าฮะ
ครับ
ประมาณเกือบ 2-3 ชั่วโมงครับเพราะว่าอะไรรู้ไหมครับ
อืม
เพราะว่าเขามาเฉลิมฉลองแล้วก็มอเตอร์ไซค์ดักหน้าเราขึ้นบน
อืม
อืม
หลังคารถซึ่งเป็นรถโค้ชนะครับรถบัส
เออ เออ
เราก็ต้องปิดม่านปิดอะไรแล้วก็บางทีก็เอากองนะครับเพราะว่าเขาจะมีสัญลักษณ์คือกองใช่ไหมครับ
อืม
เออ
มากระทุ้งที่รถเราไปโยกรถเราอะไรอย่างเงี้ยครับแต่
อืม
เออ
ว่าก็ไม่ได้ทำร้ายอะไรแต่เพียงแค่ว่าน่าจะเป็นว่าสะใจที่ชนะเรา
ขวัญเสียไหมนั่งอยู่ในรถเฮ้ย
ใช่ครับเพราะว่ามันเสียอยู่แล้วเพราะว่าพี่แม้กระทั่งพี่เกษมนะครับท่านเป็นผู้ช่วยผู้จัดการทีม
เกษมจริยวัฒน์
จริยาวัฒน์
ใช่
วงศ์
วงศ์อืม
ครับผม
อ่า
ก็นั่งอยู่ในนั้นก็แม้แต่พี่โต้ตัวใหญ่ๆของช่อง 3
ช่องสาม
อ่าพี่โตโต้ตากล้องอืม
ผมจำได้ว่าโตโต้นะครับ
ครับ
ก็ทุกคนก็เฮ้ยระวังนะถ้าเกิดว่าเกิดรถมันคว่ำหรือว่ามันพลิกเราจะไปยังไง
อืมอืม
ทุกคนก็กลัวในบรรยากาศที่เราไม่เคยเห็นเหตุการณ์อย่างนี้เพราะว่ามันมีทั้งไม้ลวกไม้อะไรขึ้นมา
เออ อืม อ่า
อืม
แต่ผมเข้าใจว่าเขาคงไม่
อ่าอ่า
มาทำร้ายพวกเราเพียงแค่ว่าไม่
ไม่ได้ถึงไม้ฟาดใช่ไหมแค่มาเขย่ารถ
ใช่ไม่ฟาดครับ มาเขย่ารถเหมือนกับว่าเพราะว่าเขาเฉลิมฉลองทั้ง
อ่
เขาดีใจ
ถนนรถ
า
อ่ะ
เขาดีใจใช่
อ่า
ดีใจอ่ะ
ใช่ครับ
เพราะพี่เพียวไงสุภพงษ์ผู้
อืม
ใช่ใช่พี่
อุดม
อืม
พูดโดมพี่เพียว
อดีตนักฟุตบอลทีมชาติแต่เป็นผู้สื่อข่าวของโลกกีฬารายวันสมัยนั้น
โลกกีฬาใช่ครับ
ตัวใหญ่บึกเลย
ใช่ครับ
อืม
ล่ำแบบซิกล้วยเนี่ยแกบอกโอ้โหวันนั้นอ่ะ
ใช่ครับผมครับ
กูหน้าซีดเลยกลัวไม่ได้กลับมาหาลูกเมียว่างั้น
ใช่ครับ ถูกต้องครับบรรยากาศก็อย่างที่อยากให้แฟนบอลได้เห็นว่าวันนั้นนักฟุตบอลทุก
เออ
เออ
คนก็ หน้าตาก็ถือขนาดเครียดเหมือนกันเพราะว่าเรา
ฟุตบอลมันแพ้อยู่แล้วเนาะ
ฟุตบอลแพ้อีก
แพ้อยู่แล้วเราอยู่ในรถ
อืม
แล้วมาเจอ
อะไรเงี้ยครับ
อืม
เหตุการณ์แบบนี้อีกเนาะ
ใช่ครับ แล้วขนาดทหารถือปืนอะไรเงี้ย
อืม
อืม
เขามีคนรถนำนะครับ
ครับ
แล้วก็มีทหารมีอะไรด้วยเขาก็ไม่ได้กลัวไม่ได้อะไรเรา
อืม เออ
อืม
แต่ว่าเขาก็เหมือนมาเหมือนแสดงความดีใจอาจจะมีเยอะๆ
เออ
อืม
บ้างอะไรผมคิดว่ามันเป็นเรื่องปกติของแฟนบอลนะครับผม
อืม ครับ
ครับ
เนาะแต่ว่ามันก็มีบรรยากาศหลังจากนั้นก็กว่าจะถึงอย่างที่ผมบอกใช้เวลาประมาณจริงๆไม่ถึง10 นาที
ครับ
อืม
เราใช้เวลาเดินทางประมาณเกือบ3 ชั่วโมงมาถึงโรงแรมครับ
อืม
เวียดนามนะผมนึกภาพออกเลยนะมอไซค์เนี่ยนะ
ใช่ครับ ครับผม ใช่ใช่ครับ
บีบ
อ่า
มอเตอร์ไซค์
แตรนะ
อ่า
โอ้โห
แล้วก็มีแฟนบอลบางส่วนอยู่บนหลังรถเราด้วยนะครับแล้วก็วิ่งแล้วก็บนหลังรถรถเราวิ่งมาถึงโรงแรมยังมีอยู่ข้าง
อืม
เออ
บนอีกตำรวจต้องเอาไล่ลง นี่คือบรรยากาศที
ก็คือ
่เป็น
มันไม่ร่วงอ๋อเพราะว่า
มันไป
ใช่ใช่ใช่
รถขยับช้าๆ
กึกกึกกึก
ใช่ใช่เขา
จิ๊บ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 
เออ
ก็ขึ้นไปข้างบนแล้วเขาก็ไปเปิดตรงข้างบนมันจะมีที่สำหรับเปิดได้ใช่ไหมครับเขา
อ๋อผมรู้แล้ว
เออ
ก็อยู่เราก็มองเอ้าทำไมอยู่ข้างบนได้อย่างเงี้ยครับ
ผมรู้แล้วโรงแรมที่เวลาทีมชาติที่ไปเยือนที่ฮานอยเนี่ยจะพักโรงแรมนี้แล้วก็โรงแรมเนี่ยอยู่ห่างจากสนามมีดิ่งเนี่ยประมาณ5
อืม อ่า
นาที
อืม
ใช่ครับ
ใช่ครับ
โรงแรมอะไร
โรงแรมจำไม่ได้
ผมก็จำไม่ได้ครับแต่ว่าเป็นโรงแรมทีมชาติไทย
ผมเคย <laughs> ไปพักกับทีมชาติไทยอยู่แต่จำไม่ได้เพราะว่าคราวที่ทีมชาติไทยไปเยือนเนี่ยก็พักโรงแรมเนี่ยแล้วก็เดินทางจากโรงแรมไปสนามมีดิ่งเนี่ยประมาณ5
อ่า อืม อืม
นาที
อ่า
อ่าโอ้แต่จากวันนั้นเดินทางประมาณ3
ไม่ใช่ม่านรูดนะ
ชั่วโมงนี่ โอ้โห
ไม่หรอกมันก็เป็นธรรมดาของเวียดนามใช่ไหมฟุตบอล
อืม
ใช่ใช่ครับฟุตบอลเขาชนะใช่ครับ
ชนะออกมากันเต็มท้องถนน
ความหวังอ่ะ
ครับ
เออ
อืม
ก็ต้องบอกว่า วันนั้นเสร็จ ต้องเดินทางอีกไหม ชิงที่สามแล้วต้อง
ชิงที่
ที
กลับไปไหม
สามรู้สึกต้องกลับมาอีกที
สามต้องกลับมา ไปที่โฮจิมินห์
ไปโฮจิมินห์อีก
ใช่ใช่ใช่ครับ
ใช่
โอ้โห
เพราะว่าอีกสายหนึ่งก็ผมก็ว่ามันก็เป็นประวัติศาสตร์นะครับก็คือน่าจะเป็นการกระทำของเราสองทีมก็คือทั้งอินโดกับไทยก็มาเจอกันจริงๆก็คือมาเจอกันไม่ใช่รอบชิงนะครับเป็นชิงชนะ
เออ เออ
นัดที่สี่สาม
ชิงที่สาม
ครับ
แล้วก็สิงคโปร์ก็ชนะอินโดแล้วเขาก็ไม่ชิงกับเวียดนาม
อืม อย่างนั้นสิกล้วยมันก็เหมือนคราวนี้ดิ
ครับ
เหมือนคราวนี้เลยครับ
เออ
ครับผมรอบรองชนะเลิศไทยเป็นที่หนึ่งในสายเจอกับเวียดนามเป็นที่
เออ
อืม
สอง
อ่า
ครับ
แล้วอีกสายหนึ่งก็สิงคโปร์ใช่ไหมครับเป็นที่สองในสาย
ครับ
ครับ
เจอกับอินโดนีเซียก็
อืมมาโดยไม่ได้นัดหมาย
น่าจะไม่ได้นัดหมายครับ
แล้วผลการแข่งขัน
ในส่วนตัวเราก็ต้องเชียร์ทีมชาติไทยครับผมก็เฝ้าติดตามชุดนี้มานะครับตั้งแต่น้องซิโก้ทำมาแล้วล่ะก็เป็นผลผลิตส่วนหนึ่งจากซิโก้ที่เคยทำ
เออ อืม อืม อ่า
ครับ
แล้วก็มาทีมชาติหลายๆทีมเนาะก็เปลี่ยนโค้ชบ้างมาก็ได้คนนี้มาก็เราก็ในฐานะ เป็นนักอดีตนักฟุตบอลทีมชาติด้วยแล้วก็เป็นแฟนบอล
อืม อืม
ด้วยส่วนหนึ่งครับ
ครับ
ก็อยาก เชียร์ครับอยากเชียร์ทีมชาติไทยให้ประสบความสำเร็จในการคว้าแชมป์ในครั้งนี้ครับแต่เนื่องจากว่าบอลเดี๋ยวนี้ ผมคิดว่าอาเซียนไม่ได้แตกต่างกันเยอะนะครับ
อ่า
อืม
เราดูแล้วว่าฟุตบอลสมัยใหม่นะครับแม้แต่เล่นกับพม่าวันนั้นผมก็คิดว่า
อืม
ประเทศที่เราคิดว่าเขาด้อยครับ
อืม
ผมคิดว่าเขามีพัฒนาการไปเยอะถ้าจากที่ผมดูฟอร์มแต่เชื่อมั่นนะครับว่าด้วยประสบการณ์ด้วยศักยภาพของนักบอลไทยเนี่ย
อ่า ครับ
จะทำให้แฟนบอลชาวไทย มีความสุขตอนปีใหม่ก็ฝากน้องๆนะครับ
อืม เป็นของขวัญปีใหม่เนาะ
เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับแฟนบอลชาวไทยด้วยนะครับ
อืม ครับผมแหมนี่ก็เรียกว่าวันนี้คุณโจ้เราเชิญซิกกล้วยมาเนี่ย
ครับ อืม
มาชำระล้างประวัติศาสตร์เลย
ให้คน
ทำให้รู้จากปาก
ใช่
คนที่อยู่ในเหตุการณ์แล้วก็
ในเหตุการณ์ แล้วก็คนที่ลงใช่คนที่ลงไปเล่นด้วยเพื่อ
ลงไปสัมผัสจริงๆ อืม
เป็นวิทยาทานให้กับน้องๆที่อาจจะยัง มาติดตามข่าวและอาจจะเสพข่าวแบบ
อ่า ผิด
ด้านเดียวเนาะต้องบอกว่าเสพข่าวด้านเดียวอาจจะยังไม่รู้ว่าเฮ้ยเหตุการณ์มันเป็นยังไง
เออ อืม
พี่กล้วยก็ได้มาบอกเราแล้ว
อ่า
ว่ามันเป็นอย่างแบบนี้แบบนี้นะมันไม่มีการหลอกล้มบอลเพราะว่าใน
ครับ
นักฟุตบอลทีมชาติเนี่ยด้วยศักดิ์ศรีด้วยความเป็นนักบอลทีมชาติไทยเนี่ยไม่มีแน่นอนการล้มบอลนะครับ
อืม อืมนี่ก็เป็นเรื่องของคุณ กับไทเกอร์ครับ
ครับ
นะครับทีมชาติไทยกับไทเกอร์คัพกับ AFF Suzuki ครับที่บอลไทยสายดำร่วมกันชำระล้างประวัติศาสตร์
ครับ
นะครับวันนี้ขอบคุณซิกล้วยครับ
ครับผมครับพี่อ๋อครับ
ครับ
ขอบคุณพี่กล้วยครับ
ผมโจครับขอบคุณครับผม
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ